แล่เนื้อออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ แล่เนื้อออกจากเป็ดเรียบร้อยแล้วครับเลาะกระดูกมาเรียบร้อย นะครับ ดับกลิ่นคาว ครับมันสิหอมไปเลย นะครับเราจะค่อยไปใส่หม้อต้มอีกเทีนึง นี่ โอ้น้ำเดือดแล้วครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปรุงครับบัดนี้ ไปเลย นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ อ่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะครับรุนแรงครับตอนนี้ จังใดก็ระวังตัวกันได้เด้อครับ มื้อนี้มาพ้อกัน กับอีสานบ้านทุ่งคือเก่าครับมีอาหารรสเด็ดมา นำเสนอคือเก่านะครับ มื้อนี้เฮาสิมาต้มครับต้มเป็ดนี่ครับ เป็ดเทพครับเป็ดบ้านๆเลยนี่ครับ นี่เนื้อเฮาก็แล่ออกมาเป็นบางส่วนแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราสิมาต้มนะครับ นะครับสุดยอดครับ รสเด็ดของ อาหารชั้นยอดของคนอีสานบ้านเฮาครับ นี่แหละครับเป็นกับแกล้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยขั้นตอนต่อไปครับไปครับ อ่ะครับเฮาแล่เนื้อออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ แล่เนื้อออกจากเป็ดเรียบร้อยแล้วครับเลาะกระดูกมาเรียบร้อย นะครับ นี่ เฮามาสิต้มครับเฮาสิมาสับครับสับต้ม อืม ครับ อ่ะเดี๋ยวหั่นจักหน่อยเดี๋ยวไปติดตามต่อไปครับไป ครับหลังจากที่เฮาหั่นมาเรียบร้อยนะครับนะหลังจากที่เฮาสับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาสิเป็นแบบนี้ นะครับเฮาก็สิต้มใส่ สูตรเด็ดครับ ใบบักเขียบนี่ครับมีใครเคยกินบ่ นี่ใบบักเขียบแบบนี้เลยคิ้วๆนี่ครับใบบักเขียบบ้านเฮานี่แหละครับ ใบบักเขียบที่เฮาเอา กินหน่วยมันนะครับ หรือว่าน้อยนานี่แหละครับนี่ ใส่ไปเลยครับบ่ต้องบ่ต้องย่านเหม็นครับบ่ต้องย่านขิวนี่แหละครับของแซ่บ ใบบักเขียบนะครับบ่ต้องใส่หลายประมาณนี้ครับมันสุรสามสี่กลมๆนะครับถ้าเกิดใส่ใบบักเขียบเนี่ย บักส้มเฮาก็คือบักขามครับบักขามเปียกนะครับเฮาที่ต้องใส่ไปนะครับใส่บักขามเปียก เครื่องปรุงเฮาก็มีนี่ครับต้นหอมผักชีนะครับอ่าผักหอมเปรย์ครับใบเลื่อยครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับอ่าดับกลิ่นคาวนี่ใบกะเพรานี่ต้มแบบง่ายๆครับต้มใส่ใบบักเขียบเนี่ยที่เฮาขาเฮานี่แหละครับแบบบ้านนอกอีสานบ้านเฮานี่แหละนี่แหละสูตรเด็ดเลยใบบักเขียบลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับใส่ใบบักเขียบสุดยอดครับอ่าเครื่องเครื่องปรุงของเฮาก็สิมื้อนี้เฮาก็สิเอาไปคั่วก่อนนะครับพวกตะไคร้นะครับข่าใบมะกรูดหอมแดงอ่าบักพริกแล้วก็มะเขือเทศครับรากผักชีเฮาสิเอาไปคั่วให้หอมๆแล้วเฮาจะค่อยเอาไปต้มนะครับไปครับครับเฮาก็สิมาคั่วพวกอ่าพริกใบมะกรูดตะไคร้นะครับมะเขือเทศให้มันหอมๆให้มันกรอบๆก่อนเพราะว่ามันสิดับกลิ่นคาวครับมันสิหอมไปเลยนะครับเราจะค่อยไปใส่หม้อต้มอีกเทื่อนึงนี่นะครับคั่วไปเรื่อยๆครับครับนี่คั่วมาได้สักพักแล้วได้ทีแล้วครับผมอ่ะพอแล้วครับส่ำนี้ครับหอมกลิ่นหอมออกมาแล้วไปเบิ่งเดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันครับไปครับหลังจากเราอ่าตั้งหม้อแล้วเราก็สิใส่พวกอ่าตะไคร้ใบมะกรูดข่านะครับที่เราเอาไปคั่วใส่ลงไปเลยครับนี่พริกแล้วก็รากผักชีนี่เนาะที่เราเอาไปคั่วเรามาตำนะครับเนี่ยใส่ลงไปเลยครับรสเด็ดครับดับกลิ่นคาวนี่เดี๋ยวรอให้มันเดือดครับเดี๋ยวค่อยเอาเป็ดใส่โอ้น้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราสิใส่เป็ดลงไปบาดนี่ครับตูดเป็ดสุดยอดเลยครับเนี่ยสูตรนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับบ่มีรับรองบ่มีกลิ่นคาวครับนี่เราใส่ลงไปปุ๊บตามด้วยสมุนไพรครับ นี่ครับใบมอนเขาใส่ไปเลย ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ ใบบักเขียบ นี่แหละครับรสเด็ด รสเด็ดเลยใบบักเขียบ ใส่ไปพร้อมกันเลยครับ อ่านี่ครับถ้าเราใส่ ใบบักเขียบเด้อ ห้ามใส่มะนาวครับ เราต้องใส่นี่ บักขามเปียกครับมันจะค่อยสิเข้ากันอาจกลมกล่อมเลย นี่ครับ เราต้องใส่บักขามเปียก มันสินัวเข้ากันกับใบบักเขียบครับ นี่เป็นสูตรนะครับ ใส่ลงไปพอดี อืมจักน้อยครับลงลงไปเลย เดี๋ยวถ่ายมันเดือดครับเดี๋ยวว่าเบิ่งอีกทีนึง โอ้โหน้ำเดือดแล้วครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปรุงครับบัดนี้ นี่นะครับขนอ ขนอหนึ่งก้อน รสดีครับ หนึ่งช้อน เกลือ สองช้อน นี่ครับ สมุนไพรนี่ครับ ใบบักเขียบ รสชาติสุดยอดครับ ผู้ใดบ่เคยต้มใส่ใบบักเขียบลองเบิ่งเด้อครับ บ่แม่นว่ากินบ่ได้เด้อครับอย่างแซ่บเลย นะครับ อ่ะครับหลังจากน้ำเดือดเรียบร้อยสุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ ผักอีตูไทย นะครับดับกลิ่นคาวครับผักอีตูไทยดับกลิ่นคาวดีขนาด นี่เราใส่เวียนแบบกลางๆไปเลย นี่ครับ สุดยอดครับกินออกมาเลยหอม ครับผมนี่ก็เรียบร้อยครับหน้าตาสิเป็นประมาณนี้ นี่นะครับสูตรใส่ใบบักเขียบนะครับนี่ เห็นคิ้วๆจังสิกินได้เด้อครับ รสชาติกลมกล่อมเลยนี่ครับ บักเขียบบ้านๆเฮานี่แหละครับบักเขียบที่เฮากินหน่วยนี่แหละครับ นี่ผู้ใดบ่เคยลองนี่ลองได้เด้อครับนี่ใบบักเขียบ นะครับ สุดยอดเขาบอกเลยก่อนครับ อืม ใบบักเขียบ รสชาตินี่โอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดใส่ใบบักเขียบนี่ มันต้องใส่บักขามนะครับ บักขามบักขามอ่อนก็ได้หรือว่าบักขามเปียกนี่เข้าก็ได้นี่ครับ สุดยอดเลยครับนี่เครื่องปรุง สูตรนี่แบบ ดับดับกลิ่นคาวไปเลยครับ ดับกลิ่นคาวไปเลยนี่ครับก้น ก้นเป็ด นี่เนาะ สมุนไพรเฮา แบบบ้านๆลองประยุกต์เบิ่งครับ ใบบักเขียบ ใบบักเขียบยอดบักเขียบใส่พอดีครับบ่ต้องใส่หลาย นะครับรับรองว่ามีคิวครับกินได้แน่นอนบ่เสียของบ่ถิ่มครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำอ่า มื้อหลังสิ เอาอาหารอีสานบ้านๆเฮามาเฮ็ดสู่กันเบิ่งครับ อ่าสิมีหยังก็คอยติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ